กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ yasothara สิริภาประภากรในภาคเย็นวันนี้นะ <coughs> นะคะเพิ่งมาจากติวข้อสอบนักธรรมนะคะสนามหลวงให้กับโรงเรียนสุรวิทยาคมในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เพิ่งได้กลับมาในช่วงบ่ายๆนี้เองนะคะ <coughs> วันนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เรานี้อากาศเย็นมากนะคะ อากาศเย็นลงลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีลมกระโชกแรงนะคะ มีลมพัดแรงมากทีเดียวนะคะ ก็ลมเริ่มพัดเข้ามานะคะ แล้วก็มีความเย็นนะคะ เมื่อตกประมาณ5 โมงปุ๊บเนี่ยก็ความเย็นก็จะมวลความเย็นก็จะมาเลย ก็ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเนาะค่ะเป็นห่วงจาก yasothara สิริภาประภากรนะคะ